สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนค่ะ วันนี้ทำกินง่ายๆ สไตล์ครัวต่างแดนของผักกาดหอมค่ะ ผักกาดหอมจะทำซาลาเปาไส้หมูค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าทำกินง่ายๆ มันง่ายขนาดไหนจ้ะ เตรียมหมูบดค่ะ พูยูเลิกหรือว่าต้นหอมใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะหั่นฝอยค่ะ ขิง กระเทียม กระเทียมค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ เตรียมผัดเครื่องนะคะ เทียม สูตรนี้อาเฟยเพื่อนในไอโรงเรียนเอฟโซฟีสอนให้นะคะ เพื่อนคนจีนค่ะ เพื่อนในโรงเรียนสอนภาษา หอมแล้วใส่ขิง อิงแอแฟรา พริกไทยดำ มะนาวค่ะ พริกไทยดำ หอมจัง หอมขิงค่ะ ขิงกระเทียมพริกไทยดำ พูยูเลิกค่ะ ต้นหอมใหญ่ ใส่น้ำมันหอยนะคะ ลงไปในนี้เลย สูตรของผักกาดหอมนี่ไม่มีหรอก ไม่มีสูตรตวงอะไรหรอกค่ะ ใครอยากกินรสไหนก็ชิมไปเลยจ้ะ น้ำตาลทราย ผงคนอร์นะคะ ใส่ลงไป ก็คนค่ะ คนแล้วก็ให้รสชาติเขาพอดีค่ะ เข้าตู้เย็นไว้แป๊บหนึ่งค่ะ แป้งที่หมักไว้โอเคแล้วนะคะ ผักกาดหอมกลับเขานิดนึงค่ะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอีกเหมือนเดิมค่ะ แป้งผักกาดหอมก็ใช้ น้ำอุ่น ยีสต์ น้ำตาลทราย เกลือ น้ำมันพืชเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์เลย ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ ก็ทุกส่วนกะเอานะคะ ก็ดูตาม YouTube บ้างค่ะ เราคนต่างแดนนะคะ ก็ทำกินง่ายๆค่ะ อยู่หลังเขาด้วยค่ะ ถ้ารออะไรทุกเป๊ะๆทุกอย่างก็คงอดแน่ๆ <laughs> ดูไม้อัน ไม้ทาบแป้งซะก่อนค่ะ ใช้ สากเลยแล้วก็ถุงพลาสติก <laughs> เพราะว่ามันไม่มี ถ้าบอกแกก็ซื้อเนาะ แกคงลืมคิดตรงนี้น่ะ เคยมีค่ะ แต่ว่ามันเป็นลาของคุณแลมโบ้นะผักกาดหอมก็เลยเอาทิ้งไปค่ะ แป้ง ยีสต์ทำงานดีมาก แป้งนิ่มใช่ <laughs> ก้อนนี้ใหญ่โต ใส่เยอะ จับ บิด ไปใช้นิ้วขวากด จะเอาเลขใหญ่ขนาดไหน กะเอาค่ะ นี่คือห่อไว้แล้ว standby จ้ะ อันนี้เตรียมนึ่งชั้นต่อไป ผักกาดหอมลืมบอกไปว่าผักกาดหอมใส่เนยด้วยนะ ค่ะ ใส่มาการีนค่ะ บางคนบอกว่าให้ใส่น้ำมัน แต่ผักกาดหอมใช้เนยแทนค่ะ ก็จะออกเหลืองๆนะคะ พองเท่าตัวเลยค่ะ ส่วนนี้ยังไม่ทันได้นึ่งนะ อันนี้สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนซึ้งก่อน โอ้ โอ้ย แป้งที่มันยืดหยุ่นเนาะ ยาวไปเราก็ทำให้มันหดตัวมา ถ้าอันไหนมันสั้นเราก็ดึงได้ มันยืดได้นะคะ ยืดหยุ่นได้ เห็นไหม พอเวลามันเล็ก ผักกาดหอมก็ดึงออกมา จับไป พอมันยาวปุ๊บ เราหดตัวมัน สุกแล้ว หนึ่งชั้น Darling Darling Varsågod, ซาลาเปา färdigt อะ เสร็จแล้วเด้อซาลาเปานั่น คุณเลมโบ้ชอบทานค่ะ ทานกับไอตัวเนี้ยค่ะ ซอสซีอิ๊วหวานเนี่ย ทานเป็นด้วยนะ คุณเลมโบ้นะ คุณเลมโบ้ไปเอาผ้าขึ้นมาตาก เครื่องซักผ้าเราอยู่ชั้นใต้ดินนะ เห็นไหมคะ พอมันยาวยาวปุ๊บผักกาดหอมก็จะห่อตัวมันมา ส่วนไหนที่มันสั้นเราก็ดึงมันได้ ห่อแบบกลมๆ กลมๆแบบนี้ผักกาดหอมชอบทำไส้หวานมากกว่าค่ะ โอ้ <laughs> ลูกใหญ่มากค่ะ นี่นะคะ มันสุกแล้วค่ะ พอง ลูกโตมาก แต่อันนี้ยังไม่ได้ สุกนะคะ อันนู้นสุกแล้วค่ะ ร้อนนะ มือนี้เปื้อนหน่อยนะ ผักกาดหอมคั้นแหนมค่ะ สับหมูแล้วก็มีกระเทียมเกลือข้าวสุกเท่านั้นค่ะ คั้นให้เป็นมือ ก็เลยทำซะทีเดียว ใช้มือเดียวก่อนนะ ร้อนค่ะ ร้อน แต่แม่ครัวเขาจะไม่กลัวร้อนนะ เพราะว่าเราชินแล้วค่ะ โอ้ย ร้อน โอ้ แป้งบางจนมองเห็นไส้เลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ซาลาเปาไส้หมูหมูหมู นะแป้ง นี่เขาก็สุกแล้วเหมือนกันค่ะ ในระหว่างที่รอก็คั้นแหนมไปด้วยค่ะ มีความหอมพี่น้องเออ <laughs> แม่บอกว่าคั้นแหนมให้เปรี้ยวคามือนะ ให้มีกลิ่นเปรี้ยวคามือ อากาศหนาวๆก็จริงค่ะ คั้นวันนี้พรุ่งนี้เย็นก็ทานได้ละ เปรี้ยว เราเอาไปแขวนไว้ข้างๆอิเลเมนต์ รอซาลาเปาสุกผักกาดหอมก็ห่อแหนมค่ะ เวลาห่อเสร็จแล้วเห็นไหมคะ มันจะตึง ขอดเป็นก้นหอยแบบนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เรื่องหนังยางไม่ต้องใช้ <coughs> มีพริกก็ใส่พริกนะคะ วันนี้ผักกาดหอมไม่ได้เด็ดพริกค่ะ เอาไปในมุมถุงนะคะ บิดค่ะ บิด เพราะว่าบิดนี่มันคือไล่ลมแล้วก็ตึงนะ มันตึงตั้งแต่มันยังไม่เปรี้ยวอะ่ะ เวลามันเปรี้ยวนะอุ้ยถุงแทบแตกอะค่ะ ไอตัวยีสต์ตัวอะไร ความเปรี้ยวมันอะ ก็ ถุงมาตรงเป็นเหลี่ยมไอเป็นก้นถุงนะคะสกอตเทปค่ะสกอตเทปอันเดียวสกอตเทปนี่ ยิ่งไอแหนมเปรี้ยวยิ่งตึงยิ่งตึงนะคะไม่มีการ ว่ากลัวจะหลุดนะยิ่งเต่งยิ่งตึงค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ วิธีการห่อแหนม ง่ายๆค่ะ ตอนนี้ซาลาเปาของเราน่าจะสุกละ มุมถุง ค่อยๆเลื่อนไป ใครมีสูตรยังไงก็ทำไปนะคะ สูตรใครสูตรมันค่ะ ขอบิดให้แน่นนะลมมันไม่เข้านะคะ บิด แล้วก็ปลายถุงก็เอามาเหน็บไว้ด้านที่มันเป็นเหลี่ยมถุงอะค่ะ ก็คือ ถ้ามีพริกเราก็จะได้เอาใส่ด้านนี้ได้นะ ด้านนี้ก็เป็นด้านโชว์ใช่ไหมคะ ถ้าทำขายอย่างเงี้ยค่ะ ห่อแหนมง่ายๆ สไตล์ครัวผักกาดหอมจ้า รับรองไม่มีลมเข้าเลยค่ะ เต่งตั้งแต่ ห่อได้1 นาทีแล้วค่ะ นี่ค่ะ แป้งบางจนเห็นไส้ <laughs> อุ้ย โชะ จนเห็นหมูเลยค่ะนี่ <laughs> บางแบบว่า ซาลาเปาเสร็จแล้วพรตุ๊ดมา พรตุ๊ดจะทานซาลาเปา
Och en tallrik här.
อ๋อ varsågod อะ
Tack, tack.
ได้น้ำหวาน
Men bara, vi tar det över.
อ๋อ varsågod คานอัด
Kan man ta det med näven?
หยอหยอ ทูที่เอา varsågod นะ
Som tar varsin.
Lite sås.
Ja, det vet jag fan.
ทอม
Ja, ja. Tack så mycket.
Varsågod ผลตุ๊ดมา <laughs> คุณเลมโบ้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับซาลาเปาไส้หมูตอนนี้มีแขกเข้าบ้านแล้วครับตอนแรกว่าจะนั่งทานกับคุณเลมโบ้ <laughs> ก็ พอดีมีแขกเข้าบ้านค่ะ แหนบของเราค่ะ ซาลาเปาก็ยังมี คุณเลมโบ้ขอต่ออีก3มองเห็นไส้เลย <laughs> ไส้เพราะแป้งบาง กุตเตอร์ชอบ โอ้ ยะ ดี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  โชโอเคโก ไป <laughs> ไม่ได้ตั้งโต๊ะนะ เพราะว่าไม่สะดวกแล้วค่ะ คุณเลมโบ้5ลูก
Nej. Det var dåligt med kött på det.
แป้งนุ่ม
Jag tar kaffet på fryset i alla fall. Så jag hör av mig hur det går.
ลูกนี้ทานเย็น แต่นม ยีสต์มันทำงานดี
Ja.
รีบทาน เดี๋ยวผักกาดหอมจะออกไปดูประกวดร้องเพลงกับเขา ไอดอล ค่ะก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจก็ติดตามมาชมวิธีการทำกินง่ายๆ สไตล์ครัวผักกาดหอมนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ